สวัสดีครับ ที่นี่ช่อง Diy bychat วันนี้ผมมีคลิปวิดีโอที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับการดูแลสวนผัก ดูวิธีธรรมชาติ และรักษาดินให้อยู่ในสภาพดีครับผม เมื่อ สองสาม วันที่แล้ว มีลมและมีฝนตกแถวๆบ้านผมนะครับใบไม้จึงร่วงเยอะ ผมเดินสังเกตดูแล้ว ผมก็ว่า ผมจะเอาใบไม้พวกนี้ไปทำอะไรในสวนผมให้เกิดประโยชน์ ใบไม้แห้งเนี่ยจะทำประโยชน์อะไรให้เราได้บ้าง ผมเดินสำรวจโดยรอบแล้ว ตรงที่ท่านผู้ชมเห็นนี้คือ คือใบมะขามนะครับใบมะขามโดยรอบผมปลูกไว้ ก็ต้นใหญ่พอที่จะสามารถกินฝักได้แล้วครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นหน้าบ้านก็คือจะเป็นต้นมะยม ใบก็ร่วงเยอะแล้วครับ ผมก็จะเอาไปใส่ต้นไม้ที่อยู่ในสวนข้างหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยครับก่อนอื่นแล้วก็ต้องเตรียมอุปกรณ์และภาชนะที่จะเก็บใบไม้พวกนี้ครับผม ผมก็จะเริ่มทำการกวาด กวาดใบไม้รวมรวมไว้ให้เป็นกองครับ ให้เป็นกองกอง แต่ที่เห็นนี่คือคนให้กำลังใจครับผม ให้กำลังใจ ตอนเช้าเขาจะตื่นแต่เช้าแล้วก็มาวิ่งเล่นกับผม แล้วก็มาช่วยเหลืองาน ผมก็รู้สึกเบิกบานและสดชื่นดีครับ นี่คือลูกชายคนเล็กของผมครับ ตอนนี้ก็จะกวาดไปถึงโน่นเลย โคนต้นมะยม กวาดแล้วผมก็จะหารถเข็น เตรียมรถเข็นที่จะไปเก็บใบไม้ และกะละมังแล้วก็ จะเป็นคราด ก็จะเก็บแล้วก็เอาไปเทใส่กะละมัง ซักผ้าเราเนี่ยแหละกะละมังซักผ้าเรานี่แหละครับ อะไรที่มีใช้ แล้วก็ เอามัน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ เอาของที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะครับ แถวๆนี้ก็คือเป็นลานหน้าบ้านของผมนะครับ ผมก็จะเก็บใบไม้ ใบไม้แห้ง โดยรวมแล้วเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ สามกะละมังใหญ่ครับ ที่เห็นดูนี่เอง แล้วก็ผมตั้งใจว่าผมจะขุดดินรอบๆต้นไม้ก่อน เพื่อเป็นการพรวนดินรอบๆโคนต้นไม้ครับ คุ้ยดินขึ้นมาหา ลำต้นของเขา ผมก็จะปลูกไว้ประมาณแปดหลุมนะครับ มะม่วง มะม่วงแก้วกับมะม่วง หัวช้างครับ จะ ขุด โกยดินขึ้นมาก่อน ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ ผมจึงต้องสปีดรูปให้มันไวขึ้นนิดนึง เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะเริ่มนำใบไม้แห้งที่เก็บมา โรยไว้ที่โคนต้นไม้ของผมครับ ก็มีใบไม้สองชนิดที่ผมจะ โรยไว้ที่โคนต้นไม้คือใบมะขามกับใบมะยมครับ ผมก็จะทำเหมือนเหมือนกันทุกหลุมนะครับ เพื่อนๆก็ ถ้าคิดว่า เป็นแบบอย่างที่จะนำไป ทำตามก็ จดจำไว้ครับ สำหรับผมก็ผมก็ ทำแบบ ง่ายๆ ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากครับ ผมจำได้ว่าผมเคยทำปุ๋ยหมัก ตอนที่อยู่เป็นเด็กประถม ผมก็ ใช้ใบไม้ นี่แหละครับ ใช้หญ้าใช้ฟางทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ แล้วมันก็จะกลายเป็นดินเป็นปุ๋ยขึ้นมาครับ ให้ต้นไม้ชอบ ต่อไป เมื่อเสร็จแล้วผมก็จะรดน้ำ รดน้ำเล็กๆน้อยๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ต้น มะม่วงต้นอะไรก็ได้หมดครับ ทำลักษณะนี้ จะช่วยบำรุงดินแล้วก็ ให้ต้นไม้เรา มีความชุ่มชื่นอยู่ เสมอครับ ไม่แห้ง ต้นกล้วยผมก็ย่อมใส่ไว้นะครับ แต่ตอนที่ หรือต้นถั่วต้นอะไรเนี่ยผมก็กวาดสะสางไปมันก็เบาบางไป แต่เมื่อไหร่ที่ผมกวาดใบไม้ที่มันร่วงมันหล่นแล้วผมก็จะเอามาไว้ ที่โคนต้นเหมือนเดิมครับ ซึ่งผมไม่ทิ้ง เศษใบไม้เศษหญ้าเศษ ดินที่ อยู่บริเวณด้าน หน้าบ้านผมเลยครับ เพื่อนๆ เอฟ ซี บางท่าน ที่ อยากจะคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเกี่ยวกับ การทำสวนก็อันนี้ก็ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ ผมเนี่ยก็ทำงานประจำอยู่ แล้วก็ถ้าว่างหรือมีเวลาเนี่ยผมจะเข้าสวนเลยครับ สวนติดบ้านของผมเลย ซึ่งมันทำให้ผม รู้สึกว่าผมสบายใจแล้วก็ มีความสุขในเวลาที่เดินเล่นเดินชมสวนของผมครับ นั่นคือผลผลิตที่ เราสามารถ นำมากิน หรืออาจจะขายได้ครับ ท้ายคลิปวิดีโอนี้ผมหวังว่า ท่านผู้ชม จะนำความรู้ ไปต่อยอดหรือไปทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเพิ่มขึ้น ผมก็หวังอย่างยิ่งว่า คลิปวิดีโอนี้ จะสร้างสรรค์ความ ดีให้กับสังคม หรือว่าบุคคลที่ได้เข้ามารับชม และอย่าลืมกดติดตามในช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์คุยกัน ก็จะขอบพระคุณอย่างสูง โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้ สวัสดีครับ